สามรอจะช่วยทำให้เราต่อสู้ในสถานการณ์ปัจจุบันได้นะครับหนึ่งคือความรอด ความผิดพลาดคำแช่งสาปทำให้เราไม่รอดครับ มีนามเดียวครับที่จะช่วยท่านทั้งหลายให้รอดได้ก็คือเยซูกิจการบทที่สี่ข้อสิบสองพระเยซูรอดให้เรารอดได้ด้วยพระคุณครับเพื่อไม่ให้ใครอวดว่าคนนั้นเก่งถึงจะรอดเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดถึงเก้าวิธีจะรอดนะครับก็รับพระองค์มาด้วยปากเชื่อพระองค์ด้วยใจโรมบทที่สิบข้อเก้าครับสองก็คือความรู้ความรู้ช่วยให้เราดำเนินชีวิตให้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะครับชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญครับถ้าเราได้ของสิ่งทั้งโลกเลยแต่ว่าเสียชีวิตก็ไม่มีประโยชน์ครับมาระโกบทที่แปดข้อสามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดความรู้มาจากไหนครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าความรู้มาจากพระเจ้าความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดแห่งความรู้ครับ ประการสุดท้ายก็คือความรักครับความรักที่แท้จริงก็มาจากพระเจ้าอยู่แล้วครับหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อเจ็ดถึงแปด ความรักที่พระองค์สอนนั้นคือรักได้แม้ความผิดพลาดของคนอื่นครับเดี๋ยวเป็นการเสียสละคือรักแม้คนที่ไม่น่ารักยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบสามความรักไม่มีความกลัวครับความรักทำให้เราชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปด ความรู้ความรอดและความรักครับ